ทุกคนดูดิดิ เราเข้ามา เราเข้ามาแล้ว มันเกมจากท่านแมวดำนี่หว่าเราขอเรียกจากนี้เราขอเรียกเขาว่าแมวดำโอ้โห เกมดี เกมดีคุณภาพฮะนี่ขอแนะนำให้โหลดเลย เกมสำหรับ Android เวอร์ชันเก่าแล้วเรา มันเก็บยังไงเนี่ยเฮ้ย เก็บมีดยังไง เฮ้ย เอาเราไปไม่ได้ โอ้โน ดูเหมือนเกม ทางขวาก็ไปไม่ได้ ดูเหมือนเราต้องฆ่าไอ้นี่แล้วล่ะ เดี๋ยวเฮ้ย ไฮยะโอ้โอ้โอ้เกมบั๊กเกมบั๊ก ยูทุกคนเกมบั๊ก ดิเฮ้ยผมเกมบั๊กเกมบั๊กเฮ้ยเริ่มต้นใหม่เลย เกมบั๊ก เฮ้เรามาแล้ว กด F เพื่อเก็บใช่ปะนี่กด R เพื่อเก็บฮะ อย่า อย่ากดอะไรเพื่อฆ่าวะโอ้กด Q เพื่อฆ่า เฮ้ย เอ้าทำไมเราไปไม่ได้ เฮ้ยมันแปลกๆแล้วทุกคนไอ้นี่ยังไม่ตายเหรอ อ๋อนี่ เฮ้ย เรายังไปไม่ได้เอ้ย แปลกๆแล้วทุกคน เฮ้ย <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น นี่มัน โอ้โหคนเดินกลางอากาศเลย <laughs> ดูดูเกมสุดคุณภาพสิทุกคน คุณภาพจริงๆฮะ เดี๋ยวดูดิ โอเค ดูเหมือนเกมจะมีแค่นี้นะฮะ โอเค บ๊ายบายทุกคน เรามาแค่คลิปสั้นๆน่ะนะ โอ้โห แล้วดูดิ จูออนดิ <laughs> จูออน จูออนนะ จูออน